สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในวันที่ 30 พฤษภาคม 2022 นะครับ พระพรจากมานาประจำวันเป็นการแบ่งปันข้อคิดหรือพระพรที่ได้รับจากการเฝ้าเดี่ยวใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้าใช้เวลาในการอธิษฐานนะครับ ผมหนุนใจให้พี่น้อง ไม่ต้องฟังผมก็ได้นะครับไม่ต้องฟังมานาประจำวันก็ได้แต่อย่าละเลยในการอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน แล้วก็จดบันทึกสิ่งที่พระเจ้าทรงนำแล้วก็บทเรียนที่พระเจ้าทรงสอนนะครับ ให้เราได้เติบโตกับพระเจ้าทุกวันแล้วก็เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์พระเจ้าของเรามากขึ้นทุกวันนะครับ สำหรับเราในพระพรจากมานาประจำวันนะครับเราใช้คำถาม ง่ายๆด้วยกัน4ข้อนะครับประจำทุกวัน วันนี้มานาประจำวันนำเราอ่านด้วยกันนะครับใน2โครินธ์บทที่5ข้อที่11ถึงข้อที่19นะครับ2โครินธ์เนี่ยเป็นจดหมายที่ตามหลังจาก1โครินธ์มานะครับ แล้วก็เป็นจดหมายที่พูดถึงความเป็น ชีวิตส่วนตัวแล้วก็เป็นคำพยานของเปาโลที่เป็นผู้เขียนมากกว่า1โครินธ์ที่เป็นการตักเตือนโดยตรงนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะมีการวิงวอนจะมีการพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกของผู้เขียนเป็นอย่างมากนะครับอย่างเช่นตอนวันนี้ที่มานาได้หยิบเลือกมานะครับ มีหลายคนท่องข้อท่องจำจากบทนี้ด้วยนะครับในตอนปลาย ว่าเราเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดก็ล่วงไปกลายเป็นคนใหม่นะครับ2โครินธ์บทที่5ข้อ11ถึงข้อ19นะครับ เพราะเหตุที่เราเกรงกลัวองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างจับใจ เราจึงชักชวนคนทั้งหลาย เราเป็นอย่างไรก็เป็นที่ประจักษ์แก่พระเจ้า และข้าพเจ้าหวังว่าเราได้ปรากฏประจักษ์แก่จิตสำนึกผิดและชอบของท่านด้วย นี่ไม่ใช่เป็นการยกย่องตัวเองกับท่านทั้งหลายอีก แต่เราให้ท่านมีโอกาสที่จะนำเราออกอวดได้ เพื่อท่านจะได้มีข้อตอบโต้คนเหล่านั้นที่ชอบอวดในสิ่งซึ่งปรากฏ แต่มิได้อวดซึ่ง สิ่งซึ่งอยู่ในจิตใจ เพราะว่าถ้าเราได้ประพฤติอย่างคนเสียจริต เราก็ได้ประพฤติเพราะเห็นแก่พระเจ้า หรือถ้าเราประพฤติอย่างคนปกติก็เพื่อประโยชน์แก่ท่านทั้งหลาย เพราะว่าความรักของพระคริสต์ได้ครอบครองเราอยู่ เพราะเราคิดเห็นอย่างนี้ว่ามีผู้หนึ่งได้ตายเพื่อคนทั้งปวง เหตุฉะนั้นคนทั้งปวงจึงตายแล้ว และพระองค์ได้ทรงวายพระชนเพื่อคนทั้งปวง เพื่อคนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่จะมิได้อยู่เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนและทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย เพราะเหตุนี้ เหตุฉะนั้นตั้งแต่นี้ไปเราจะไม่พิจารณาผู้ใดตามมาตรฐานของโลก แม้ว่าเมื่อก่อนเราเคยพิจารณาพระคริสต์ตามมาตรฐานของโลกก็จริง แต่เดี๋ยวนี้เราจะไม่พิจารณาพระองค์เช่นนั้นอีก เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ทั้งสิ้นนี้เกิดมาจากพระเจ้าผู้ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์ และทรงโปรดประทานให้เรามีพันธกิจเรื่องการคืนดีกัน คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกันกับพระองค์โดยพระคริสต์ มิได้ทรงถือโทษในการผิดของเขาและทรงมอบเรื่องการคืนดีกันนั้นให้เราประกาศ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าทรงให้ชีวิตแก่เราใหม่ และบางครั้งเราถูกคนรอบข้างมองนะครับว่าอาจจะเป็นคนเสียสติหรือคนที่คลั่งอะไรบางอย่างไปแล้วแต่เรารู้นะครับว่าเราเชื่อวางใจในพระเจ้าของเราที่ทรงพระชนอยู่ เราลองมาใช้เวลาคิดไปด้วยกันนะครับตามคำถาม ง่ายๆของเรานะครับแต่ผมว่าคำถามเหล่านี้แม้ว่าเป็นคำถามง่ายๆถ้าพี่น้องจดบันทึกเขียน จะเป็นพระพรนะครับแล้วพี่น้องย้อนกลับมาดูได้ทุกวันนะครับเหมือนอย่างที่ผมก็บันทึกไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คำถามข้อแรกคือจากพระคัมภีร์วันนี้ ให้น้องลองอ่านทวนสัก 2-3 รอบนะครับ มีข้อไหนที่แตะใจเราบ้างนะครับมีข้อประทับใจอะไรบ้าง หรือมีข้อไหนที่เราอยากจะเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ มีสิ่งไหนไหมที่จะ ถามนะครับหรือว่าเป็นข้อสงสัยของเรา ไม่ว่าข้อประทับใจหรือข้อสงสัยนะครับก็เป็นประโยชน์กับเราในระยะยาวทั้งสิ้นนะครับสำหรับผมเองนะครับมีอยู่3ส่วนที่ไฮไลท์ที่คิดไว้นะครับ คือข้อ11เนี่ย ขอบคุณพระเจ้า ผู้เขียนนะครับเปาโลรู้ดีว่า ตัวเขาเป็นยังไงเนี่ยพระเจ้ารู้จักดีนะครับมันประจักษ์แจ้งไม่มีส่วนใดที่ซ่อนไว้ได้นะครับจากพระเจ้า แต่หวังว่าพี่น้องที่โครินธ์พี่น้องที่คริสตจักรจะ เห็นเขาเหมือนกันว่าเขาทำสิ่งต่างๆไปเพื่ออะไรนะครับ และ ยำเกรงพระเจ้านะครับเพื่อที่จะประกาศไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองอีกต่อไป เราเลยเขียนนะครับว่าเนี่ย การที่เราประกาศ มันเป็นเพราะว่าเรายำเกรงพระเจ้านะครับเรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ย น่าเกรงขามและยิ่งใหญ่ขนาดไหน เราเลยประกาศและชักชวนนะครับให้คนกลับใจใหม่ พ้นจากพระอาชญาพ้นจากโทษทัณฑ์ของบาป พ้นจากพระพิโรธของพระองค์ ได้มาอยู่ในร่มพระคุณของพระเจ้าของเรานะครับ และ การเสียสละของพระเยซูนะครับที่บนไม้กางเขนคนหนึ่งที่ตายเพื่อคนทั้งปวง คนทั้งปวงในที่นี้แม้ว่าพระเยซูคริสต์ตายเนี่ยไถ่คนทั้งหมดได้นะครับแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนได้รับการไถ่โดยอัตโนมัติ ไม่งั้นนะครับเราคงไม่ต้องประกาศอะไรแล้ว ไม่ใช่ทุกคนที่จะมาเชื่อพึ่งพาไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ของเรา การเสียสละของพระเยซูนะครับ มันควรจะทำให้คริสเตียน เลิกที่จะอยู่เพื่อตัวเอง เลิกเพื่อที่จะอยู่ตามความคิดของตัวเองความสำเร็จของตัวเองแต่อยู่เพื่อถวายเกียรติพระเจ้านะครับ แล้วก็ให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จ ขอพระเจ้านำเรานะครับและใช้ชีวิตของเราให้ถวายเกียรติพระเจ้าย้ำเตือนกับตัวเองทุกวันว่า เรามีชีวิตไม่ได้เพื่อตัวเองต่อไปแต่เพื่อพระเจ้าจะได้รับเกียรติผ่านในชีวิตของเรานะครับ ทำทุกสิ่งอย่างเต็มกำลังสุดความสามารถเพื่อพระเจ้าของเรา ครับ พี่น้องประทับใจข้อไหนหรือมีข้อสงสัยอะไรลองมาแบ่งปันกันดูได้นะครับ คำถามข้อที่2คือ จากพระคัมภีร์วันนี้ เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับ พระคัมภีร์นะครับเป็นลมหายใจเป็นคำตรัสของพระเจ้าที่เราเชื่อถือได้ และทำให้เรารู้จักพระเจ้าและพระลักษณะของพระองค์อย่างชัดเจนนะครับ แม้ว่าเราจะรู้จักพระเจ้าได้ทางอื่นนะครับแต่ผมยังยืนยันว่าพระคัมภีร์เป็น แหล่งเดียวที่เรายืนยันได้และคนอื่นจะเห็นและยืนยันพร้อมกับเราได้นะครับเพราะเรามีพระคัมภีร์เหมือนกัน เราเห็นนะครับว่าพระคัมภีร์วันนี้บอกให้เรารู้จักพระเจ้าว่าพระเจ้าทั้ง เป็นผู้ที่ยุติธรรมนะครับแล้วก็เปี่ยมด้วยพระคุณ พระเจ้ายุติธรรมหมายความว่าถ้ามีใครทำผิดบาปต่อพระองค์ มีใครที่ ฝ่าฝืน แนวทางหรือว่าแผนการของพระเจ้า มันจะถูกทำลายไปนะครับ พระเจ้ายุติธรรมแบบนั้น คนทุกคนที่ทำบาปเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าและต้องได้รับพระอาชญานะครับแต่ในขณะเดียวกันพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่เปี่ยมด้วยพระคุณ ที่ส่งพระเยซูคริสต์มา ส่งพระเจ้า ที่เป็นพระองค์เองมา เพื่อที่จะตายบนไม้กางเขนเพื่อเราเพื่อจะเป็นขึ้นจากตายและให้เราได้รับพระคุณอยู่ในพระเยซูคริสต์นะครับ ดังนั้นพระเยซูทรงตายและเป็นขึ้นมา เพื่อเราทั้งหลายที่เป็นผู้ที่เชื่อวางใจในพระเจ้าจะได้มีชีวิตใหม่นะครับ ชีวิตที่เป็นของพระองค์ และ ถ้าพิจารณาจากมุมมองของมนุษย์นะครับเหมือนอย่างที่เปาโลเขียนไว้ เมื่อก่อนเราเคยพิจารณาพระคริสต์ ตามมาตรฐานของโลก ตามมาตรฐานของโลกเขาอาจจะคิดนะครับพระเยซูเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ เป็นคนดีเป็นนักบุญเป็นผู้เผยพระวจนะเป็นอะไรก็ตาม แต่นั่นไม่ใช่ ความเป็นพระเจ้าหรือความเป็นพระเยซูคริสต์ที่แท้จริง และพระเยซูไม่ได้ทำอะไรสำเร็จเลยนะครับ จุดมุ่งหมายหรือสูงสุดที่พระเยซูทำคือตาย โอ้คนหลายคนนะครับและหลายความเชื่อก็เลยบอกว่าพระเยซูไม่ได้ตายจริงเพราะว่าคนของพระเจ้าจะตายแบบนั้นได้ยังไง หรือหลายคนบอกว่าพระเยซูตายเพื่อเสียสละและให้ไอเดียหรือให้แนวคิด นั่นเป็นมุมมองของมนุษย์นะครับ เพราะว่าพระคัมภีร์ทั้งเล่มยืนยันว่านี่เป็นแผนการของพระเจ้า การพิพากษาที่ ตกอยู่กับพระเยซูนะครับ และการเป็นขึ้นจากตายหลังจากนั้นในวันที่3ทำให้เรา เห็นว่าทุกอย่างสำเร็จแล้วในพระองค์ ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรสำเร็จนะครับแต่ทุกอย่างสำเร็จแล้วเหมือนอย่างที่พระเยซูบอกไว้นะครับบนไม้กางเขนว่าสำเร็จแล้ว เราได้มีตัวตนใหม่อยู่ในพระองค์ เราได้กลับคืนดีกับพระเจ้า และแถมเรามีพันธกิจในการคืนดีกันด้วย ระหว่างเพื่อนมนุษย์นะครับ พระเยซูตรัสไว้หรือสอนไว้นะครับในมัทธิวบทที่5ถึง7ใช่ไหมครับ บอกว่าเราทั้งหลายเนี่ยหรือว่าคนทั้งหลายที่สร้างสันตินะครับ เราเป็นบุตรของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้นำคนคืนดีกับพระเจ้าและคืนดีกันและกันด้วยครับ คำถามข้อที่3คือจากพระคัมภีร์วันนี้ เช่นเดียวกันนะครับ เราเห็นลักษณะ ของมนุษย์อย่างไรบ้าง สอนยังไงบ้างเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเรา ระหว่างที่เรารอการเสด็จกลับมาของพระเยซูนะครับ ผมคิดถึงอย่างหนึ่งเลยนะครับ ว่าถ้าข่าวดีของพระเยซูไม่เป็นเรื่องจริงนะครับ ข่าวดีว่าพระเยซูมาเพื่อเราตายเพื่อเราเป็นขึ้นเพื่อเรา มันไม่เป็นความจริงคริสเตียนจะเป็นคนที่น่าสังเวชที่สุดแต่ขอบคุณพระเจ้า พระเยซูมาบังเกิดจริงๆพระเยซูมาตายจริงๆพระเยซูเป็นขึ้นจากตายจริงๆนะครับ คริสเตียนจึงประกาศและชักชวนทุกคนให้มาเชื่อไว้วางใจในพระเยซูองค์นี้ในพระเจ้าองค์นี้นะครับ เหมือนอย่างจดหมายที่เขียนถึงโครินธ์นะครับ1โครินธ์บทที่15ถ้าในชีวิตนี้พวกเราซึ่งอยู่ในพระคริสต์มีแต่ความหวังเท่านั้น พวกเราก็เป็นพวกที่น่าสังเวชที่สุดในบรรดาคนทั้งปวง ถ้ามันเป็นความหวังลมๆแล้งๆมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยแต่ความจริง พระคริสต์ทรงถูกชุบขึ้นมาจากความตายแล้วและทรงเป็นผลแรก ในพวกคนทั้งหลายที่ได้ล่วงหลับไปแล้วนั้น ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์เป็นเหมือนพี่ใหญ่ของเรา เป็นเหมือนคนที่นำทางเรา นำหน้าเราไปและเราพบตัวตนใหม่อยู่ในพระองค์นะครับเราจึงมีความหวังใจ และพระคัมภีร์วันนี้บอกลักษณะของมนุษย์นะครับว่า หลายครั้งคนในโลกมองว่าเราเสียสติไปแล้ว ไม่เพียงแต่คนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะครับบางครั้งคริสเตียนด้วยกันเองด้วย รูปนี้นะครับคือผู้รับใช้พระเจ้าที่ผมประทับใจชีวิตมากนะครับ ดร.จอห์นทรง เรียนจนจบปริญญาเอกนะครับในด้านเคมีแต่ยอมทิ้งใบปริญญามาเพื่อรับใช้พระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ ซ้ำแล้วซ้ำอีกทั้งวันทั้งคืนนะครับจนคนส่งไปอยู่โรงพยาบาลจิตเวช แต่ ในขณะที่คนคิดว่าเขาเสียสติไปแล้ว เขาได้รับการทรงเรียกและเขานำการฟื้นฟูในเอเชียนะครับคริสตจักรในภาคใต้คริสตจักร3จังหวัดชายแดนคริสตจักรในมาเลเซียในสิงคโปร์ในฮ่องกง ใน จีนแผ่นดินใหญ่ โห แทบทั่วเอเชียเลยนะครับได้รับอิทธิพลจากคนที่โลก หรือคนที่คริสเตียนบอกว่าเสียสติไปแล้วคนนี้ แต่พระเจ้าใช้ ให้เขาทำอย่างเต็มที่เพื่อพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าให้มีจอห์นทรงคนที่2คนที่3คนที่4นะครับเกิดขึ้นในสมัยของเราเมื่อเรายอมทุ่มเทเพื่อพระเจ้าของเรานะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราได้รับคืออย่ามองว่ากันและกันเนี่ย เราคลั่งพระเยซูเกินไป เราทุ่มเทมากเกินไปเราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือเสียสติไปแล้ว อย่าให้เราพิจารณากันและกันด้วยมุมมองของมนุษย์อีกต่อไปเลยพระคัมภีร์วันนี้ก็บอกแล้วนะครับ ดังนั้นเราอย่าถือโทษกันและกัน นะควรจะมารักกันและกันมากกว่านะครับ ยอห์นย้ำเสมอนะครับสาวกที่พระองค์ทรงรักว่าเราทั้งหลายควรจะรักกันและกัน คนในโลกนี้จะได้เห็นว่าความรักของพระเจ้าหรือพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยกับเรานะครับ และพันธกิจของเราคือนำคนคืนดีกับพระเจ้า ถ้าคริสเตียนขัดแย้งกันเองโหมันดูไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับขอพระเจ้าผูกพันเราในความรัก แล้วก็ไม่ได้พิจารณากันและกันด้วยมุมมองหรือความคิดของมนุษย์ พระเจ้าให้สติปัญญาให้ความคิดของเราแน่นอนนะครับ ขอให้เรามองด้วยสายตาของพระเจ้า มองด้วยสติปัญญาและมุมมองของพระเจ้านะครับเพื่อที่เราจะได้รักกันและกัน คำถามข้อสุดท้ายนะครับคือ จากพระคัมภีร์วันนี้ พี่น้องลองคิดสักหนึ่งอย่างนะครับไม่งั้นมันจะเป็นแค่ความรู้ไม่งั้นมันจะเป็นแค่สิ่งที่จับต้องไม่ได้นะครับ อย่าคิดเผื่อกันและกันด้วยนะครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับคิดตัวเอง ไม่ต้องบอกผมก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้เขียนบันทึกอะไรเห็นไหมครับเพราะว่าผมเนี่ยก็มีสิ่งที่อธิษฐานและขอบคุณพระเจ้าก่อนที่มาใช้เวลาแบ่งปันกับพี่น้องนะครับมีสักหนึ่งอย่างไหมที่สามารถนำมาใช้กับชีวิต มีใครบ้างไหมที่เราคิดถึง ขอพระเจ้าให้เราดูแลกันและกันนะครับอย่าให้เราละเลยกันและกันขอพระเจ้าผูกพันเรา นำการคืนดีมาถึงคนรอบข้างคนรอบตัวของเรานะครับ เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ พันธกิจแห่งการคืนดีที่พระเจ้าทรง มอบหมายแก่เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์ ทรง ไถ่พระองค์ทรงไถ่พวกเราทั้งหลายให้อยู่ในความรอดของพระองค์ทรงสละพระองค์เองบนไม้กางเขน และทรงเป็นขึ้นด้วยฤทธิอำนาจของพระเจ้าพระบิดา พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเรา ขอพระเจ้าทรงผูกพันเราด้วยความรักของพระองค์ที่เราจะมีมุมมองใหม่ มีสายตาใหม่ที่จะมองกันและกันและพิจารณากันและกัน ไม่ใช่แบบที่โลกมองแต่แบบที่พระเจ้ามอง ขอให้เราได้นำคนมากมายกลับใจใหม่ กลับจากการที่เขาไม่รู้จักพระเจ้าการที่เขาทำผิดบาปต่อพระองค์ ขอพระองค์ทรงใช้เราทั้งหลายให้แผนการของพระองค์สำเร็จในเรา อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมติดตามนะครับขอพระเจ้าเป็นกำลังในวันจันทร์วันนี้แล้วก็ตลอดทั้งสัปดาห์นะครับสวัสดีครับ